จากเมืองเซนไดค่ะ ถ่ายได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สอบถามได้นะคะ งานมีถึงวันที่หนึ่งเลยค่ะ
ถึงวันที่หนึ่งตุลา
ตุลาใช่ค่ะ
ค่ะที่ เอ็ม ซี ที่ The Mall บางแคนะคะไลฟ์สโตร์บางแคชั้น M นะคะ งานจัดถึงวันที่หนึ่งค่ะ หนึ่งตุลาคมศกนี้นะคะ The Mall in Japan Discovery นะคะ
ข่าวดีตัวเดิมจากเมืองเซนไดมาที่
ลายสวย นี่เป็นภาพคลุมผมผ้าเช็ดหน้าลายสวยงาม ขออนุญาตนะคะ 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 งานเพิ่งเริ่มเมื่อวานใช่ไหมคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ Japan Discovery The Mall Japan Discovery ค่ะ ที่ชั้น M นะคะ The Mall บางแค เทศกาลแบบทางญี่ปุ่นนะคะ ดูร้านค้าต่างๆที่จัด เทศกาลงานญี่ปุ่นสุดยิ่งใหญ่ย่านฝั่งธนนะคะ The Mall Japan Discovery ค่ะ มนต์เสน่ห์แห่งฤดูร้อนเมืองเซนไดนะคะ ฉลองเทศกาลทานาบาตะ ไม่ว่าจะเป็นสายกินสายคอนเทนต์นะคะ สายกิจกรรมสายเที่ยว แวะมาเช็คอินที่นี่ได้เลยนะคะ ครบทุกอย่างค่ะ โดยเฉพาะช็อปร้านค้าญี่ปุ่นในศูนย์การค้าครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปต่อหนึ่งใบเสร็จนะคะ รับสิทธิ์ลุ้นแพ็กเกจเที่ยวญี่ปุ่น มูลค่ากว่า ห้าแสน บาทนะคะ Japan The Mall Japan Discovery นะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยาถึง หนึ่ง ตุลาคม หกแปด นี้ค่ะ บริเวณ M Grand Hall The Mall Life Store บางแคค่ะ ให้เห็นหลายๆมุมนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยลงไปด้านล่างนะคะ จำลองแบบญี่ปุ่นมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ชั้น M นะคะ ก็มาชมบรรยากาศภายในงานกันค่ะ อ๋อมีเขียนป้ายกัน แล้วก็มาติดขอพร เขียนที่โต๊ะแล้วก็มาขอพรติดตามต้นไม้ สยามเคนเนะ โคไดซูชิ เดี๋ยวก็จะมีการแสดงรอบกี่โมง เกี๊ยวซ่า ขออนุญาตนะคะ หางปลาแซลมอน ขออนุญาตนะคะ อันนี้ปลาหมึกอะฮะ
เพิ่มไข่นี่ก็คือเหมือน original ไหม รับเงินสดไหมคะหรือต้องสแกน
สันคอหมูหั่นเต๋า ขออนุญาตนะคะ งานเพิ่งเริ่มเมื่อวานใช่ไหมคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ซูชิ โอปันยากิ เริ่มคึกคักแล้วนะคะ เลิกงานแล้ว คนเริ่มคึกคัก โรงเรียนก็เลิก นักเรียนมามุงกันเต็มเลยค่ะ ขายดีมากๆ พาไปชม มีร้านตรงไหนอีก อันนี้แปดสิบเก้าบาท เอาไหมเนี่ย ข้าวหน้าหมูเทริยากิ น่ากินน่ากินอ่ะ
ทาร์ตไข่ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เมืองเซนไดค่ะ ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถามได้นะคะ งานมีถึงวันที่หนึ่งเลยค่ะ
ถึงวันที่หนึ่งตุลา
ตุลาใช่ค่ะ
ค่ะ ที่ เอ็ม ซี ที่ เดอะมอลล์ บางแคนะคะ ไลฟ์สโตร์บางแคชั้น เอ็ม นะคะ งานจัดถึงวันที่หนึ่งค่ะ หนึ่งตุลาคมศกนี้นะคะ The Mall in Japan Discovery นะคะ
ข่าวดีตัวดังจากเมืองเซนไดมาที่
ไม้สวย นี่เป็นผ้าคลุมผม เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากชมคลิป The Mall Japan Discovery ที่ The Mall Lifestore บางแค ชั้น M นะคะ ก็ได้รับบรรยากาศแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ อยากได้บรรยากาศญี่ปุ่น กินอาหารแบบญี่ปุ่นราคาถูก แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ ก็เชิญได้ที่ The Mall Lifestore บางแค ชั้น M ค่ะ งานจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปช่อง มายด์ สตอรี่ ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ